เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด โดนละโดนละไม่ตายว่ะแต่กูจะตายแล้วฮะกูจะตายแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยแตบเรียบร้อยฮะ ทิสปริเว บวกกันอย่างเดียวเลยกูไม่ดูตัวไม่ได้สนใจตัวเอง บวกอย่างเดียว มา ต้องให้โอกาสอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ มังกี้นี่
แทงมันออกโปรเด็ก
สวาปไปนะมีคนบ่น สวาปไปสวาปมาแล้วก็โดนแล้วฮะเป็นไงสตันอีกนิดวือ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 เออวือเอ้ยล็อกหนเยี่ยมกูเกือบตาย อืมอืมอืมโดนอย่างนี้มันเจ็บจังเบย รักใครข้างเดียวโอ้ยใช่ไหม วิ่งไปเดินดูเขาเฉยๆนะไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยนะเว้ย เออล่องหนนี่นะมาเราจะได้แล้วฮะ เราจะได้แล้วฮะตอนนี้มา มาได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหฆ่าต่อกันสี่ตัวเลยเหรอวะ อือหือ ไปเลย มา เตรียมตัวช็อต เตรียมตัวช็อต เออโดน stun เป็นไง อุ้ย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  เดี๋ยวมึงก็โดน skill ไปหน่อยเพื่อน skill ไปหน่อยอุ้ยไม่ได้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 รีบกลับรีบกลับนะ anti save save ไอ้บัตรแว็ก อุ้ยหมุนตัวเยี่ยมตายอีกแล้วตายอีกแล้วโอ้โหไอคิวแต่ตายมันคุ้มไหมเนี่ย เออ อือ เล่นกันสดอย่างเดียว มา อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด อัปเกรด ปิ้งเรียบร้อยฮะ มา เข้ามา ให้มันเอาป้อมเลยเหรอ แอนโดเมด้าเหรอแอนหมุนหมุนหมุนไม่เข้าโอ้โหระเบิดเกาะซะอือครึ่งหลอด ต่อยต่อยต่อย อุ้ยชิบหายแล้ว ลองหนไปฮะลองหนไปลองหนไปมึงไม่รอด อุ้ยอะไรวะ อะไรวะ ตัวโอ้ยดีคิว นี่นี่นี่ stun ได้แล้ว stun ได้แล้วนี่นี่หมุนเว้ยเยี่ยมโดยฆ่าได้สองตัวโอ้โหมันได้งี้ดิวะเออนะ เคสทัสวิสโอ้โห มา เริ่มโหดแล้ว ความหวังที่จะได้ บัตรแบท แม่งไม่ได้มีอะไรเลยนะเว้ย มา สกอร์สูสีจริงๆนะ สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเจ็ด มันมากนะฮะเล่นตานี้ ไอ้หลอดโอ้ยใช่ไหม ไอ้หลอดมังกี้โดดสตันเลยโดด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 หมุนหมุนหมุนตัวเยี่ยมเฮ้ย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 ล่องหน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 หมด อิส โอ้โห ชิบหายแล้วกู เนเมอร์ซิส มึงเห็นไม่เห็นได้ไงวะ มันหวานมันหวานแถวนี้แล้วไงวะ สงสัยต้องซื้อหวานมาปักแถวๆนี้แล้วล่ะครับ ไม่งั้นไม่ได้หรอฮะ Stop your love, got this me มา โอ้ยใช่ไหมโอ้ยน่าจะเอาบัตรแว็กไอ้ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คโอ้โห ดูผิด น่าจะเอาบัตรแว็กว่ะ บึกนิสัยเนี่ยโอ้โหนำเลยนะเนี่ย โอ้โหประมาทประมาทไปนะฮะ สดไปก็อย่างนี้แหละฮะอาการเล่นสดก็เป็นงี้แหละฮะ ไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวแก้ตัวเออเยี่ยมเพื่อนเอ้ย มา เดี๋ยวเดี๋ยวหวานนะแถวนี้ก่อน เออ ไอ้ไอ้ โอ้นี่ไงหวาน เห็นแล้ว มันหวานซะกลางเลยนะเว้ย อือโดนจนได้ เดี๋ยวต้องตีหวานก่อนนะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน รอรอ
โอเคกลับมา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  โอ้โหบอกให้กลับไปแล้วฮะหลับสบาย เนี่ยมันหวานนะแถวเนี้ยเออ
อ๋อกลับมารอในบ่ออ๋อโอเคโอเค
เออ ไม่ได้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  มา โดนเงี้ยจุง จุงเลยกู
อายเหมือนกัน
อุ้ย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 
อายนะระวังเกิด
โอเคฮะ โอเคโอเคระวังระวัง ลองหวนละมา มันเห็นกูหรือเปล่าวะ อุ้ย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 โดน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 บูมเต็มเต็ม ทำไมมันวิ่งเร็วอย่างงี้วะ หล่อสโตน ถึกด้วย เออ ไม่ได้ธรรมดานะถึกด้วยนะ ช็อตเวลห้าละ มา เออ สตันแทบจะไม่เข้านะฮะ มา เราเล่นคลายเครียดนะฮะมันอย่างเดียว คิดอะไรมากมาละหลอสตันมาละบวกสตันชุบชุบโอ้ยใช่ไหม ตัวนี่โอ้โหไม่ได้คิวเว้ย โอ้โหมังกี้เก็บอือไปละไปละกูกูอยู่ไหนวะ คาสเมสชีสการดูวะ มังกี้ หกสิบเอ็ดต่อหกสิบสองสกอร์สูสีสูสี ระวังเว้ยระวังเว้ยแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องหาหวานมาลงก่อน ผมว่ามันมาลงหวานแน่นอนฮะ เตรียมตัวสตันเพื่อนเตรียมตัวสตัน อือหือ อ่ะอือหืออือหือรีบโดดเลยนะมึงเนี่ย มาละมาละมาละมันจะวึบมาไหมลองหนละกูลองหนละกูลองหนละมันเห็นกู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอให้มันระเบิดก่อน บูมสตัน จู หมุนโอ้โหไม่ได้กิน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ไปแล้วฮะโอเคโอเคสุดยอดสุดยอด อืมไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเมื่อกี้นี้งงนะตัวกูอยู่ไหนวะ โอเคกลับบ้านก่อนนะฮะ โอเคมาเงินพันเก้าละ เราจะช็อปอะไรต่อนะ เออ เนโมซิส มา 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 มาเลยโอ้โหไปแล้วเพื่อน ไปทีละตัวเพื่อน สกอร์นำก็กลับมาเป็นเท่าเดิม หกสิบหกต่อหกสิบหก ตรงนี้หวานแน่นอนฮะมาอีกละแอนโดเมดาแอนโดเมดา ไป ช็อตช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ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 อย่าพึ่งดิเว้ย กูอยู่ไหนวะโอ้กูเห็นละ ช็อตกูขอช็อตอีกเออช็อต ต่อโอ้ยไม่ตาย หมุนเออเนเมอร์ซิสนั่นไงเป็นไงเจ็บโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมแอทเทคชิบหายกูโดนกูโดนกูโอ้โหกูอีกแล้วกูอีกแล้วมึงเอ้ย เปลี่ยน item ดีหรือเปล่าน่าจะออกเกาะสะท้อนนะฮะต้องสะท้อนละฮะไม่ได้แล้วฮะโดนอย่างนี้ต้องสะท้อนนะฮะเจ็บจุงเบย ขออนุญาตเปลี่ยน item เลยนะฮะโดนอย่างนี้ ไม่รอดหรอฮะ โดนแบบนี้มันเจ็บจุงเบย อ่ะเตรียมตัว มา สะท้อน สะท้อนเต็มสติงแล้วฮะ ทีมเริ่มกดดันแล้วมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห มึง แอนโดเมด้ามันทำไมมันสวาปไกลอย่างนี้วะ โดนละโดนละโอ้โหโดนขัดเบนชีสโอ้โหโดนไปแล้วเอ้ยเอ้ยตัวข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงนะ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 โอ้ไปละ กูเกิดละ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 มา ตัว โอ้โห กำไร กำไรเน้นๆโอ้โหอะไรวะ ใครบอกให้ยืนสดนะใครบอกให้ไม่กลับนะ เนาะ มังกี้ ยังยังเพื่อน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 โดนโดนไปแล้วฮะสบาย รับสบายไปทีละตัว เนเมอร์ซิส สกอร์มันสูสีแต่การเล่นมันยังไงไม่รู้นะฮะ ต้องโดน swap แน่นอนฮะ swap ทีไม่รู้เรื่องเลยนะฮะว่ากูอยู่ไหนนะ เออ แอนโดเมดา อืม เตรียมตัวเลยนะเว้ยโอ้โหตกตกใจมังกี้ว่ะ เฮ้ยมังกี้เวลเร็วเลยอ่ะยี่สิบห้าแล้ว เออมังกี้เก็บเยอะนะ อืม มาละมาละมาละ stun ให้ stun ให้โดนเป็นไงอ่ะเออโอ้โหชิบหายชิบหาย โอ้โหเปิดสะท้อนนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเว้ย เอาละเอาละเอาละดากอนดากอนความหวังอยู่ที่นายแล้วเอาตุยตุยแอนโดเมดามึงโอ้โหโดนเก็บไปแล้ว item item อย่าพึ่งตอนนี้ นาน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 เป็นไงอ่ะเจ็บเออ กู กูไอเซ็งไอนี่ว่ะ เออ เออเออโอ้โหลัดอีกลัดโอ้โห เซ็งเป็ด นะ เออ โดนละแอนโดเมดา แอนโดเมดาเปิดเกาะสะท้อนให้เกาะสะท้อนให้ว่องแล้วก็ stun ให้เร็ว stun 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 วื้อเออโอ้โห ไอ อะไรวะ เลเวอร์นั้นเลเวอร์นัน นานโดน smackdown เป็นไงล่ะเป็นไงเมดัสโดนยิงตุ๋ยเรียบร้อย มังกี้มังกี้มึงจะวิ่งกลับทำไมเดี๋ยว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  อ่ะ item คัชมิส มังกี้แต่ติดตามละ ยังยังยัง มังกี้เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเฮ้ยกระตุกกระตุก โอ้ยชิบหายแรกโอ้ยัง มา มังกี้โหดแล้วฮะ มังกี้โหดแล้วหอกเจาะเกาะเรียบร้อยไปแล้วไปแล้วโดดหายไปไหน มันหายไปไหนนอนแล้วอะเออ มังกี้โดดไปโดดมา อุ้ยอุ้ยใช่ไหมโอ้โห ตีแรงชิบหายเลยพวกนี้ ไม่เอาละฮะไม่สดละฮะเป็นตัวแจกละฮะตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะ เลือดหนึ่งพันเจ็ด อ้าวโดดเข้ามาเฉยเลย ไม่ได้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 ต้องแก้ตัว ดันคลิปไว้ฮะดันคลิปไว้ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาดิเฮ้ย มาจะบวกมังกี้เอ้ยไม่ใช่ไมดัสสตันให้เพื่อน โดนไปแล้ว อุ้ย stun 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 เปิดก่อนสะท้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 อนเจ็บเจ็บจุงเบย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 ไม่โดนหรอฮะโอ้โห ชิบหาย เอา ชนะแล้วฮะคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดนะฮะโอเคฮะสำหรับการเล่นไอ้สำหรับ การเล่น HON นะฮะ HON คลายเครียดนะฮะผมไม่ได้ไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะฮะก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะขอบคุณที่รับชมนะฮะที่โพส เอ่อ ขอบคุณที่รับชมแล้วกันนะฮะบาย